สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะช่างใหญ่ยืนอยู่ที่วัดหนองใหญ่ตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมนะครับกทมวันนี้ผมนะครับได้ มาเจอนะครับช่างขวัญนะครับมาจากที่ไหนไม่รู้ให้เขาแนะนำตัวเลยครับ
ทอ <chuckles>
ช่างอะไรครับแนะนำตัวเลยครับ
เป็นชื่อช่างขวัญนะคะตอนปัจจุบันนี้รับราชการตัดผมอยู่ที่ กองทัพอากาศดอนเมืองเรานี่เองก็
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
ครับ
มาเจออาจารย์พาลูกศิษย์ออกหน่วยโอ้โหเหมือนเห็นตัวเองตอนเรียนเลยค่ะเลยเข้ามาทักทายอาจารย์ <chuckles> โดยไม่ได้นัดหมาย <chuckles>
ครับ ครับผม ไปเรียนที่ไหนมาครับ
เรียนเยอะค่ะเรียนหลายที่เริ่มจากศูนย์ฝึกอาชีพมีนบุรีศูนย์ฝึกอาชีพจตุจักรแล้วก็
ช่างขวัญ ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง ครับ ครับ
กองส่งเสริมอาชีพของทอใช่ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
แล้ว
แล้วตอนนี้ก็ไปทำงานในทอด้วย
ใช่ค่ะสอบเข้าไปทำงานสอบเป็นช่างตัดผมด้วย
ครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะถ้าตัดไม่ผ่านตัดไม่สวยเขาไม่รับเลยถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ต้องตัดเนี้ยบตัดสวย
มันเป็นงานฝีมือ
งานฝีมือเพราะว่าราชการเขาต้องตัดเนี้ยบด้วย
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าต้องตัดให้ประชาชนได้ชมแล้วก็
ช่างขวัญก็จะอยู่ตำแหน่งพนักงานตัดผมนายทหารสัญญาบัตร
โอ้
ค่ะ
ตัดผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปยืนดูนะว่ามีใครมาบ้างนะครับมีใครมาบ้าง นะครับช่างขวัญเนี่ยตอนนั้นเรียนตัดผมทรงนักเรียนเนี่ยใช้เวลาเรียนกี่วันครับเนี่ยถึงจะตัดได้
โหนานค่ะนานเลยแหละ
กว่าจะเข้าใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กว่าจะเข้าใจ
เพราะว่าทรงนักเรียนคนทั่วไปจะมองว่าตัดง่าย
ครับ
แต่ถ้าช่างด้วยกันจะรู้ว่าตัดให้ขาดง่ายแต่ตัดให้สวยยากมาก
ครับ อ๋อครับผม
ใช่
มีปรัชญาในการทำงานไหมช่างขวัญแนะนำ
ซื่อสัตย์กับลูกค้าและซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเอง
ขอคาถาความรวยหน่อยดิ
ตั้งนะโมสามจบแล้วออกไปทำงาน
ครับรับรองว่ามีอยู่มีกินแน่นอน
<chuckles> แน่นอน <chuckles>
แล้วซื้อหวยนี่จะรวยไหมคิดว่าทางลัด
อ๋อช่างไม่เล่นหวยค่ะ <laughs> ค่ะ
ช่างขวัญไม่เล่นหวยนะ <laughs> แล้วก็ ใช้เวลาเรียนนานไหมช่างขวัญถ้าจะเรียนตัดผมเหมือนช่างขวัญอ่ะ
นานค่ะช่างขวัญเรียนช่างตอนที่ช่างเรียนอ่ะปี57แล้วก็เรียนอยู่ที่ละ3
ครับ
เดือน3 เดือนก็ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
58ก็ออกมาเรียนที่ร้านกับอาจารย์สุบโรจน์แล้วหลังจากนั้นก็ทำงานเป็นช่างตามร้านอยู่ทั่วไปอ่ะอีกเก็บเกี่ยวประสบการณ์1
ครับ ครับ
ปีแล้วก็เข้าไปสอบที่ทอก็ได้
อ๋อครับเป็นคนที่มีความสามารถนะทอนี่ถ้าไม่มีความสามารถเขาไม่รับ
ค่ะ
นะครับ
คือความสามารถมาจากความพยายามค่ะ
อ๋อครับผม
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทำไมช่างขวัญถึงอยากจะมาเรียนตัดผมเพื่อเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวหรือว่าเลี้ยงตัวเองตอนบั้นปลายชีวิตเพราะอะไรเมื่อก่อนทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อ นทำงานบริษัทแล้วเห็นเขาปลดพนักงานที่แบบ
ครับ ครับ
อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เรามานั่งนึกเอ๊ะเราจะถึงคิวฉันเมื่อไหร่ไม่ได้แล้วฉันต้องหาอะไรติดมือแล้ว
ฉันจะตกงานหรือเปล่าฉันจะโดนปลดงาน อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เลยมาลงตัวที่อาชีพตัดผมชายนะครับ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าบุคลิกลักษณะสไตล์เราก็จะเป็นแบบ
อ๋อ
สวยถึกและบึกบึนนะสายลุยอะไรเงี้ยก็โอเคผู้ชายนี่แหละ
อ๋อครับสายลุยนะ
ก็พอใช่พอมาเห็นแบบศิษย์น้องเอางี้ดีกว่าเรียกว่าศิษย์พี่ศิษย์น้องดีกว่า
ง่ายดี ครับครับ รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้อง
<laughs> พอมาเห็นรุ่นน้องก็แบบมีความรู้สึกใช่มีความรู้สึกว่าเหมือนเห็นตัวเองตอนมาเรียนก็อยากเข้ามาทักทายอาจารย์เพราะว่า
มันอาชีพเดียวกันใช่ไหมมันสายเดียวกัน ใช่ครับ
ตัวเองก็ติดตามอาจารย์อยู่ในยูทูบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็ได้กลับไปดูตัวเองเสียงแจ้ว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 นะครับเราได้ทำการสัมภาษณ์นั่งสัมภาษณ์กันอยู่ที่โต๊ะ
<laughs> ค่ะ สดๆเลยค่ะ
สดๆ 10 นาทีนะเมื่อกี้เสียงไม่เข้า
สดๆบทไม่มี <laughs>
เสียงไม่เข้านะ ช่างใหญ่ก็เลยเดี๋ยวต้องขอถ่ายใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่โต๊ะนะครับไปนั่งที่คุยที่โต๊ะสักหน่อยนะครับ
ครับ
ก็ ช่างขวัญเนี่ยนะครับก็เป็น
เรียกว่าเป็นช่างสู้ชีวิตมากเลยค่ะ
ทำไมล่ะเมื่อ
<laughs>
แล้วอาชีพอื่นคิดจะทำไหม
คือจริงๆอะชอบอาชีพช่างตัดผมมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาส
ทำไมไม่ชอบไปตัดผ้ามั่งตัดเสื้อมั่ง เห็นเมื่อกี้มีอาจารย์
ก็ มีอาจารย์ตัดผ้ามาตัดผม <laughs> ใช่
ตัดผ้ามา ตัดผมเป็นแฟนคลับ FC ช่างใหญ่อยู่ที่วัดอยู่ที่นี่ตรงข้ามวัดหนองใหญ่อยู่ตลาดวงศกรนี่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน
อืม
บอกว่าติดตามช่างใหญ่มา2 ปีแล้ว เขาก็บอกว่าเขาไม่นึกไม่ฝันว่าจะเจอช่างใหญ่เขาบอก
อืม
ช่างใหญ่ก็มาที่วัดหนองใหญ่บ้างไม่มามั่งนะครับก็ให้ลูกศิษย์มาถ้าวันไหน ไม่มีใครมาช่างใหญ่ก็จะ พาลูกศิษย์มาเองนะครับ ก็ช่างขวัญนี่ก็ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เขาห้ามบอกถามเรื่องน้ำหนักกับอายุ
ไม่ผมไม่ได้ถามเรื่องน้ำหนัก
ของผู้หญิง
น้ำหนักให้ผมเดาก็จะประมาณนะ56 50 กว่าโลนะ
<laughs> สำหรับผู้หญิงคำถามที่ไม่ควรถามคือน้ำหนักและอายุ
แล้วก็ ก็
<laughs>
อายุนะครับถามว่ามีส่วนสำคัญในการเป็นช่างตัดผมไหมก็ถ้าอายุมากสายตามองไม่เห็นนะครับแล้วก็น้ำหนักเยอะ เลยทำให้ปวดขาปวดแขนเนื่องจากอาชีพตัดผมมันต้องยืน
ใช่ ใช่
ใช่ไหมยืนออกหน่วยยืนเรียนตัดผมยืนทำงานตลอดเลย มีนั่งก็น้อยมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ช่างขวัญเนี่ยตัดผม หัวเท่าไหร่ทุกวันนี้
มันเป็นของกองทัพอะค่ะหนูทำงานกินเป็นรายเดือนหนูก็เลยไม่ได้คิดค่าตัดใช่ใช่
มีเงินเดือนมีเงินเดือนมีเงินเดือนก็คือตัด
ใช่
ให้ตามหน้าที่นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าตัดผมนี่ก็
ใช่
บางร้านก็ถูกบางร้านก็แพงขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ใช่ไหมช่างขวัญ
ใช่
ที่บอกว่าแพงถูกไม่เท่ากันเพราะอะไร บางทีค่าเช่าสถานที่เขาแพงเขาเรียนมาแพงก็ต้องคิดแพง บางคนเรียนมาถูกก็ต้องคิดถูกใช่ไหม นะครับบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัดผมราคาไม่เท่ากันก็เหมือนกับ นักเรียนแพทย์กับอาจารย์หมอนะ
อืม
ฝีมือไม่เหมือนกันนะครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับช่างขวัญนะครับ กรุงเทพ เดี๋ยวช่างใหญ่ตั้งชื่อใหม่ช่างขวัญ พิจิตร
<laughs> ค่ะ
จำได้นะครับให้
<chuckles>
ให้ทำความดีต่อไปนะครับก็ช่างขวัญก็เคยไป เป็นจิตอาสาออกหน่วยตัดผมที่ให้คนป่วยที่ไหน
ใช่ค่ะ โรงพยาบาลที่ติดเตียงที่โรงพยาบาลนพรัตน์
นพรัตน์อยู่ตรงกมอะไรกม
แถวมีนบุรีแถวมีนบุรี
8 ก่อนตลาดก่อนสี่แยกมินบุรีนะ
ใช่
โรงพยาบาลนพรัตน์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลรัฐบาลด้วย
ไปกับเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันน่ะ
ใช่ ก่อนที่โควิดจะมา ตอนนี้ก็ได้ยุบได้สลายตัวกันแล้ว
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขา
นะครับ
save คนป่วยเนาะเขาก็กลัวว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ใช่ นะครับก็ขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะ เนื่องในวันที่5 ธันวา 2565นะเป็นวันเกิดของในหลวงร.9ครับของพวกเรานะครับเราก็ช่างใหญ่ก็ได้รับการประสานขอความอนุเคราะห์จากท่านประธานชุมชนท่านสุชาตินะ ชุมชนหมู่บ้าน 905,000 เขตสายไหมกทมนะครับเป็นซอยสายไหม23นะครับขอให้ทีมงานช่างใหญ่และลูกศิษย์จิตอาสาไปตัดผมฟรีให้ชาวบ้าน ช่างใหญ่ก็ถามว่า ทำไมต้องเลือกทีมงานช่างใหญ่ นะชาวบ้านร้องขอมาว่าไม่เอาทีมอื่นอยากให้ทีมงานช่างใหญ่ไปตัดให้เนื่องจากถูกใจตัดสวย ตัดเนี้ยบตัดดีนะครับก็ช่างใหญ่ก็มีความยินดีนะถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญช่างขวัญด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งเป็นวันหยุดราชการด้วยใช่ไหม
วันหยุดราชการ
ไปตัดผมให้ชาวบ้าน
โอเคค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีลูกศิษย์กับจิตอาสาหลายๆท่านประมาณ10 กว่าท่านนะที่ชุมชน 905,000 นี้ก็ดูแล จิตอาสาแล้วก็ลูกศิษย์ช่างใหญ่ด้วยดีเสมอมานะ มีข้าวมีอาหารการกินแบบบุฟเฟ่มีที่ถูกใจช่างใหญ่ก็จะมี น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสมีเย็นๆไว้กินแก้ร้อนนะครับแล้วก็หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงแล้ว แล้วก็ ปีที่แล้วช่างใหญ่ได้ขอความอนุเคราะห์จากบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัด ผู้นำเข้าปัตเตเลียนวอลจากอเมริกาเมื่อปีที่แล้วนะแล้วก็ใบมีดโกนจากเวียดนามและเกาหลีขอความอนุเคราะห์ ขอผ้าคลุมซอยนะครับไปทั้งหมดประมาณ10 กว่าผืนนะ มันได้มาประมาณ10 ผืนนะก็เลยจับฉลาก บางท่านก็ได้บางท่านก็ยังไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ได้กันหมดแล้วเนื่องจากช่างใหญ่ได้รับการสนับสนุน ผ้าคลุมซอยกับใบมีดโกนทุกเดือนอยู่แล้วเดือนละผืนนะช่างใหญ่ก็แจกลูกศิษย์หมดเลย นะครับก็มีใช้อยู่ผืนเดียวนะครับก็แจกมาเป็น100
เดี๋ยว
ผืนแล้วนะก็ต้องขอบคุณนะครับผู้บริหารของบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัด ผู้บริหารของบริษัท Element 7 จำกัดด้วยแล้วก็ที่สำคัญ ให้ช่างขวัญปิดรายการหน่อย
ค่ะ ก็อยากจะฝากกับ นักเรียนที่สนใจอาชีพช่างตัดผมนะคะ
ครับ
มันไม่มีอะไรได้มาง่าย ทุกอาชีพต้องใช้ความอดทน
ครับ
พอเราเป็นช่างจริงๆแล้วอะเราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองและซื่อสัตย์กับลูกค้า
ครับ
ค่ะ อย่างที่บอกเลย
ก็ให้มีวินัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ การมีวินัยมารยาทในการตัดผมมารยาทในการ ทำงานร่วมกับช่างท่านอื่นคือเราต้องมีค่ะ
ครับ ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้าของร้าน่
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
กับลูกค้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ บอกพี่น้องประชาชนหน่อยผู้ที่สนใจในอาชีพตัดผมชายผมหญิง มีแต่คนอยากจะเป็นเจ้าของร้านเยอะมากเลย แต่มองข้ามเรื่องการเรียน basic พื้นฐาน
ใช่
คุณต้องเรียน basic พื้นฐานก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องเรียนแล้วก็ต้องหาประสบการณ์
ถูกมันไม่มีอะไรที่แบบพอเราเซต0ได้แล้วเราไป5ไป6เลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรการที่คุณไปเป็น
แล้วคุณค่อยจะไปเปิดร้าน ครับ
จะเรียกว่าลูกน้องก็ไม่ใช่การที่คุณไปหาประสบการณ์ตามร้านเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ว่าคุณ เจาะจะเฮ้ยฉันต้องการเงินไม่ใช่มันเป็นประสบการณ์เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆมันเหมือนการเดินทางอะค่ะ
ครับ
มันต้องไปตาม step ของมัน1 2 3 4 5คุณจะแบบ
ครับ
ตั้งศูนย์แล้วคุณไป5เลยกระโดดไปเลย มันข้ามขั้นตอนเกินไปให้ใจเย็นให้ใช้ความอดทนใช้ประสบการณ์แล้วคุณจะถึงเป้าหมายได้
ครับก็คือช่างใหญ่เพิ่มเติมก็คือให้เรียนเบสิกพื้นฐานและหาประสบการณ์ ไปทำงานก็คือไปเป็นลูกจ้างไปเป็นหุ้นส่วนของร้านหรือไปกินเปอร์เซ็นต์ไปแบ่งนะครับอาจจะ
ใช่ ใช่ ใช่
เจ้าของร้าน60ช่าง40หรืออาจจะ50-50ก็ขึ้นอยู่ที่ข้อตกลงนะต้องหาประสบการณ์ตัดให้ได้ สวยแล้วก็มากที่สุด
ใช่ค่ะ
จนมั่นใจแล้วค่อยไปเปิดร้านไม่ใช่ว่าจบแล้วไปเปิดร้าน
ใช่ ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้เพราะว่าเวลาที่คุณไปยืนร้านเนี่ยถ้าคุณตัดไม่สวยเจ้าของร้านเพื่อนร่วมงานสามารถแนะนำคุณได้
ใช่
แต่ถ้าคุณเรียนจบแล้วคุณมั่นใจฉันเจ๋งฉันเก่งคุณไปเปิดร้านเลยไปเจอผมยากๆขึ้นมาหันซ้ายก็ไม่เห็นใครหันขวาก็ไม่เห็นใครจบเลย
มีปัญหา จบเลย
จบเลย
นะครับ
ใจเย็นนิดนึง <chuckles>
<laughs> ใช่
ทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอนมี step
ครับผม
แล้วมันจะไปได้เอง
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับช่างขวัญพิจิตรที่อนุญาตให้ช่างใหญ่สัมภาษณ์พิเศษโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันนะครับก็เห็นหน้ากันเป็นอาชีพเดียวกันก็เข้ามาทักทายเข้ามาคุยช่างใหญ่ก็เลยสัมภาษณ์ซะเลยนะครับแล้วก็ให้ช่างขวัญและครอบครัวมีความสุขความเจริญเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ค่ะ ขอบคุณครับ
นะครับไปเจอคนดีๆนะครับแล้วก็ขอให้ เฮงๆรวยช่างใหญ่สอนตัดผมเป็นวิทยาทานเป็นจิตอาสาเป็นธรรมทานเป็นทานบารมีขอให้อานิสงส์ตรงนี้นะครับให้ช่างขวัญและลูกศิษย์ช่างใหญ่ทุกคนครับเจริญรุ่งเรืองในสาขาอาชีพนะเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้าน
ขอบคุณครับ
นะครับให้ความร่วมมือกับภาครัฐด้วยในการเสียภาษีเก็บภาษีนะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกันวันที่5ค่ะถ้าอยากรู้ว่าฝีมือช่างขวัญเป็นไงตามไปเจอกัน
วันนี้ จ้านะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะหาจังหวะถ่ายคลิปให้พี่น้องประชาชนได้ชมกันนะว่าช่างขวัญไปเรียนมาตั้งหลายที่นะครับตัดได้
<chuckles>
ไปสอบเข้าในทอทำงานในทอได้ถึงตัดได้สวยขนาดไหนนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<chuckles> สวัสดีครับสวัสดีค่ะอาจารย์
นะครับตอนนี้ คนที่ยังตัดอยู่ก็คือช่างอ้อมเมืองทองนะครับแล้วก็ ช่างจอยนะครับนนทบุรีนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่นะครับตั้ง จัดตั้งสมาคมที่ อยุธยากับอาจารย์นิดไหห่วงและอาจารย์นงสารคาม
เดี๋ยวต้องขอเบอร์โทรอาจารย์ไว้เพราะว่า
นะครับด้านหลังเลยจ้ะถ่ายด้านหลังเลยจ้ะนะ
เดี๋ยวหนูจะมาติดต่อไอ้ไปออกหน่วยตัดผมฟรีกับอาจารย์
เดี๋ยว จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวยังบอกยังไม่ได้
จ้าจ้าถ่ายรูปไปเลยบ๊ายบาย